External Harddisk มีให้เลือกซื้อกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันจากหลายค่ายหลายแบรนด์ชั้นนำที่ต่างแข่งขันกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคา รูปลักษณ์ ความจุ รวมไปถึงลูกเล่นต่างๆ ค่ะ ที่อัดแน่นไปด้วยประสิทธิภาพค่ะ เล่นเอาคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยเลือกซื้อกันไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าค่ายนู้นค่ายนี้ก็ดีกันไปหมด เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เตยเลยจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับประสิทธิภาพที่ควรพิจารณาก่อนการเลือกซื้อ External Harddisk ดีๆ สักเครื่องมาครอบครองค่ะ
ลักษณะของ External Harddisk External Harddisk คืออุปกรณ์เก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งที่สามารถพกพาหรือนำติดตัวไปยังสถานที่ต่างๆ ได้ โดยใช้ Harddisk ที่ใช้กันอยู่ทั่วไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ มาติดตั้งในกล่องสำหรับใส่ Harddisk โดยจะมีแผงวงจรควบคุมการทำงานติดตั้งอยู่ในกล่อง คุณสามารถเลือกขนาดความจุได้ตามความต้องการค่ะ ส่วนชนิดของ Harddisk ที่จะนำมาติดตั้งในกล่องนี้ก็ต้องเลือกให้ถูกกับประเภทของกล่อง แบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ ไอ ดี อี หรือ SATA แต่เดี๋ยวนี้ค่ะก็เริ่มจะมีทั้ง eSATA เข้ามาบ้างแล้วค่ะ รวมไปถึงเทคโนโลยีการถ่ายโอนข้อมูลล่าสุดอย่าง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ที่เพิ่งจะพัฒนามาเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ สำหรับขนาดของ External Hard Disk นะคะ ก็จะมีอยู่ สอง แบบหลักๆด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแบบที่นำ Hard Disk มาจาก Desktop หรือขนาดที่เรียกกันว่า External Hard Disk สามจุดห้า อันนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เคสที่มีขนาดใหญ่กว่า เนื่องจากลูกจะใหญ่และก็จำเป็นจะต้องใช้ไฟเลี้ยงจากภายนอกด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการเก็บข้อมูลสำรองแบบไม่นิยมเคลื่อนย้ายค่ะ เพราะว่ามีขนาดใหญ่นะคะ และก็ต้องใช้ไฟจากภายนอกสำหรับการทำงาน ส่วนอีกอันค่ะจะเป็นการนำเอา Harddisk ของโน้ตบุ๊กมาใส่ผ่านแผ่นวงจร ไม่จำเป็นจะต้องใช้ไฟเลี้ยงจากภายนอก และก็มีขนาดเล็กกว่า สามารถพกพาได้สะดวก แต่มีราคาที่สูงกว่าแบบตัวใหญ่พอสมควรนะคะ เราจะเรียกกันว่า External Hard Disk สองจุดห้า ค่ะ ส่วนการเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ จะใช้สาย ยู เอส บี ต่อผ่านเข้าทางพอร์ต ยู เอส บี ค่ะ โดยจะมีสาย ยู เอส บี จำนวน สอง เส้น เส้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสายสำหรับรับไฟจากพอร์ต ยู เอส บี บนเครื่องคอมพิวเตอร์ มาจ่ายเป็นพลังงานให้กับวงจรควบคุม Harddisk ในกล่อง External Hard Disk Box หรือว่าเคส และก็ตัว Harddisk ที่ติดตั้งอยู่ในกล่องนะคะ อีกเส้นหนึ่งจะเป็นช่องทางส่งผ่านข้อมูลเข้าและออก โดยจะเชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานค่ะ สำหรับรุ่นที่มีราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ สายอาจจะถูกลดเหลือจำนวนเส้นเดียว ที่ใช้ทั้งจ่ายไฟแล้วก็ส่งถ่ายข้อมูลด้วยค่ะ ในเรื่องของขนาดของหน่วยความจำภายใน External Hard Disk นะคะ ก็มีให้เลือกตามความเหมาะสมในการใช้งานค่ะ เริ่มตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ ไปจนถึง หนึ่ง เทราไบต์ และล่าสุดนี้ก็จุได้ถึง สอง เทราไบต์เลยแหละค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ มันสามารถจุข้อมูลได้มากขนาดไหนกันนะ งั้นเราไปทำความรู้จักหน่วยวัดความจำสำหรับคอมพิวเตอร์กันเลยดีกว่าค่ะ หน่วยวัดความจำสำหรับคอมพิวเตอร์นะคะ จะเริ่มที่บิตค่ะ เป็นหน่วยวัดข้อมูลที่มีขนาดเล็กที่สุด โดยแต่ละบิตนะคะ จะถูกแสดงด้วยตัวเลข binary digits หรือเลขฐานสอง นั่นก็คือ ศูนย์ หรือ หนึ่ง ค่ะ ซึ่งจะบ่งบอกถึงสถานะการทำงานนั่นเอง